มาร่วมงานสไตล์โชว์
ตื่นตาตื่นใจไหมจริงๆผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ภูมิใจดีกว่า เพราะว่าสวนสนุกอันเนี้ยมันเป็น theme park ที่เทียบได้ว่าเป็นระดับโลกเลย แล้วก็เป็น theme park ที่คนไทยทำจริงๆ อยากจะบอกว่าคนไทยก็มีความสามารถเหมือนกัน และทีมงานที่เป็นเบื้องหลังเนี่ยก็ทำของระดับโลกอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะสื่อออกมาให้เห็นได้ว่าคนไทยก็สามารถมีอะไรที่เจ๋งแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็อย่างที่ภูเก็ตเองก็น่าจะเป็น destination ที่ตอบแทบจะทุกโจทย์เลย อาหารเราอร่อยอยู่แล้ว ที่พักเราดี ทะเลเราก็สวย เรามี theme park ดีๆ ที่เป็น 3D แล้ว walk through เข้าไปมันก็แบบว่าโหจบเลยครับ
ความแฟนตาซีความอะไรอย่างเงี้ยอลังการความแฟนตาซีความอลังการ
อะไรนะครับ โอ้อลังการแน่นอนเพราะว่ามันเป็น 3D สำหรับ walk through เข้าไปเราเข้าไปเราก็จะเป็นเหมือนแบบว่ารู้สึกเหมือนเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง มันแบบว่าทำให้เราดึงหลุดออกมาจากโลกแห่งความจริง ไปอยู่ในโลกแห่งความฝันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
จริงๆพี่ป๊อกชอบเที่ยวสวนสนุกอยู่แล้วด้วย
ชอบอยู่แล้วผมไปทุกประเภทเลย แต่หลังๆที่จะไปบ่อย เพราะว่าคุณภรรยาเนี่ยครับชอบแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจริงชอบโลดโผนชอบแบบมันๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฝากเชิญ
ใช่ครับใช่ครับด้วยธีมด้วยอะไรอย่างแค่ชื่อเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาออกแบบเจ๋งดีเหมือนกันนะไอตัวทีเนี่ยมันทำให้รู้สึกเหมือนว่าเป็นไม้มลายมันมีแบบว่าเหมือนความเป็นไทย represent ให้คนต่างชาติ แล้วก็ไม่ว่าจะประเทศไหนเข้าถึง art ของประเทศไทยเรา
ฝากให้คนไปเที่ยวหน่อยเปิด
ครับผมก็ฝากให้ทุกๆคนนะฮะโดยเฉพาะคนไทยนะครับเพราะว่าต่างชาติตอนนี้ได้ยินมามีจองมาประมาณ 700,000 คนแล้วที่จะมาเข้า theme park อันนี้ แต่คนไทยเราอยู่ในประเทศของเราเอง ก็มีอะไรดีๆอย่างนี้ไม่ต้องบินไปถึงเมืองนอกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็น 3D theme park ที่เป็น walk through ที่แรกในประเทศไทย แล้วก็ที่แรกในโลกก็ราคาไม่แรงด้วย ก็ไปดูกันครับที่ภูเก็ตครับ
ถามถึงพี่พีนะคะตอนนี้
อ๋อไปทะเลกันมา ล่าสุดไปทะเลกันเนี่ยจริงๆ point ก็คือ คุณหมอไม่ให้กี้เขาไปเที่ยวแล้วก็ไม่ให้เดินทางไม่ให้บินอะไรแล้วคือมันใกล้แล้วก็เลยเอาใกล้ๆละกันก็เลยไปพัทยามาแล้วก็เหมือนพาเขาไปเที่ยวก่อนที่เขาจะคลอดนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ผมไปด้วยไม่ได้แล้ว ผมมีอย่าง31นี้ผมก็มีบินไปอังกฤษ ไปเล่นคอนเสิร์ตที่นั่นก็งานตลอดเลยก็ไม่มีเวลาว่างที่จะพาเขาไปและอีกอย่างหนึ่งคุณหมอบอกว่าใกล้แล้ว อยู่เถอะตอนนี้6 เดือนนิดๆแล้วครับ ใช่แล้วยิ่ง แฝดด้วยก็อาจจะออกก่อนกำหนดได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาใจภรรยาหนักมาก
ก็พยายามทำให้เขา happy ถ้าเขา happy มันก็ทำให้ลูกเรา happy นะถ้าเกิดหลายๆคนพูดมาบอกว่าเออพยายามอย่าทำให้เขาเครียดหรืออย่าไปกดดันอะไรเขาก็อะไรที่เอออเอออ happy happy ไปก็ดีเขา happy เรา happy ลูก happy ก็ โอเค
ในช่วงนี้อารมณ์คุณแม่แบบแปรปรวน ไหมคะ
มีบ้างแต่ก็ผมถือว่ามันเป็นปกติของ ความเป็นเขาเรียกว่าอะไรคุณแม่เนาะที่เราต้องมานั่งแบก ตัวเล็กอยู่ถึงสองคนอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมาก ที่มีเขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาไม่ค่อยมาแบบว่ารุนแรงสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะอารมณ์ดีแล้วก็เข้าใจโลกเข้าใจเราแล้วก็หลายๆอย่างก็ดีครับดี อ๋อมีเหรอมีด้วยเหรอ
บางคนเขาแบบว่าห้ามนวดห้ามอะไรอย่างเงี้ย
แบบมีคนดราม่าว่าแบบนวดเท้าอาจจะ
อ๋อ
ใจเอาใจครับ
อ๋อจริงๆ อ๋อครับจริงๆแล้วคือผมไม่รู้เรื่องดราม่าเลยเนาะแต่เรื่องนวดเนี่ยจริงๆเราถามคุณหมอก่อน ว่านวดได้ไหมแต่นวดกดจุดอะรู้สึกว่าห้ามเลยแต่ถ้าเกิดว่าผ่อนคลายแล้วทำให้เขามีความสุขก็เออเออปล่อยสบายๆไป แล้วนวดแบบลื่นๆครับสบายๆคลายๆไม่ได้แบบว่ามากดให้แบบอ้อยอ้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้เขาอ้อนให้เราแบบนวดไหมคะหรือว่าเราอยากทำให้เอง
อ๋อที่ให้ผมนวดอะเหรอครับอ๋อผมนึกว่าไปหาหมอนวดเพราะว่ามีไปหาหมอนวด
ป๊อกนวดให้
อ๋อที่ผมนวดให้
ที่เรานวดให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆแล้วตอนระหว่างกลับบ้านผมจำไม่ได้ว่าวันนั้นไปไหนมาเหมือนกันแต่เขาพูดในรถบอกว่าเออถ้าเกิดกลับบ้านไปแล้วอยู่นวดให้นิดนึงได้ไหม แล้วด้วยความที่อะอย่างกดจุดผมกดไม่เป็นหรอกผมก็ นวดให้ผ่อนคลายแต่ถ้าจำไม่ผิดฝ่าเท้าผมไม่แน่ใจว่าผมนวดหรือเปล่า แต่ขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาด้วยร่างกายเขาขาที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็ต้องมาแบกน้ำหนักเพิ่มอีกเขาก็ปวดเขาก็เมื่อยแหละก็ผ่อนคลายไปอ๋อมีดราม่าด้วยเหรอ อ๋อไม่รู้
คือหลังจากนี้จะระวังมากขึ้นจะอะไรแบบ ไม่ค่อยทำอะไร
ระวังกับกี้อะเหรอครับ
ใช่
ผมว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันอันตรายหรือว่าอะไรที่ไม่ดีเนาะก็มีอะไรส่วนใหญ่ผมก็ปรึกษาคุณหมอตลอดเวลาก็โทรหาพยาบาลโทรหาใครหลายๆคนอยู่แล้วก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรเพราะว่าเอาจริงๆผมก็ค่อนข้าง concern
เออ
สุขภาพทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกๆเองอยู่แล้วเรากำลังจะเป็นพ่อนะเราก็ ต้องให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดเนาะ
คุณหมอให้รางวัลพิเศษอะไรไหมครับ
ครับ ให้รางวัลเหรอครับ
ให้ระวัง
อ๋อให้รางวัล
อะไรเป็นพิเศษ
<laughs> ให้รางวัลให้ระวังก็ส่วนใหญ่จะมีเรื่องการเดิน ให้เดินได้
ให้เลย
ไม่ใช่ว่าไม่ให้เดินเลยแต่ก็ต้องห้ามเดินเยอะมากจนเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้ที่ผมฟังมาคือเรื่องความสั้นความยาวของปากมดลูก คือถ้ามันสั้นมากๆเลยเนี่ยเด็กก็ จะออกมาเร็วคือถ้าเกิดให้ดีที่สุดก็คือพยายามทำไงก็ได้ให้ น้องสองคนเนี่ยอยู่ข้างในให้ได้นานที่สุด
อืม
มันก็จะดีต่อทั้งเด็กแล้วก็คุณแม่เองเด็กก็จะสมบูรณ์ด้วย
งั้นแสดงว่า ถ้าหมอบอกแสดงว่าอาจมีโอกาสที่คลอดก่อนกำหนดอย่างนั้นเหรอป๊อก
อ๋อมีได้ครับเพราะว่าเป็นแฝด
อ่า
เป็นแฝดก็จะเกิดขึ้นได้แต่จริงๆไม่เป็นแฝดก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อ่า
ถ้าเกิดเราไม่ระวังตัวแล้วก็ดูแลตัวเองไม่ดีพูดถึงคุณแม่นะครับ
อ่า
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรกินก็ต้องระวังด้วยนิดนึง
เออ
ไม่กินของดิบ ทุกอย่างต้องสุกหมด แล้วก็เรื่องความหวานของน้ำตาลเองขนมขนมอะไรเงี้ยเพราะ มันเป็นแม่บางทีมันก็จะแบบหิวโหยนะมันจะแบบว่าเฮ้ยอยากจะกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยแต่กี้เขาค่อนข้างที่จะระวัง ระวังมาก
ช่วงนี้ช่วงนี้หยุดงานเลยใช่ไหมฮะหยุดช่วงนี้หยุดงานเลย
อะไรนะครับ เออก็ทำด้วยกันเกือบทุกวันเลยนะครับเพราะเรายังถ่ายรายการของเราอยู่เรื่อยๆแม่ก็มีว่างบ้างทำงานบ้าง
เอาเลย ยังงานจะทำอะไรอยู่ อืม
แต่จริงๆแล้วที่เราคุยกันเป็นสิ่งที่โอเคนะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเขาจะได้มีอะไรทำด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบอยู่บ้านโดยที่ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ move เลยเพราะว่าถ้าร่างกายไม่ได้ขยับไม่ได้ move เนี่ยมากเกินไปมันก็ไม่ดีแต่ขยับมากจนเกินไปก็ไม่ดีเช่นกันก็ต้อง ให้มัน balance กัน
เรามีคุย
กับแม่ใช่ไหมครับณตอนนี้ผมยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจน
เออ อืม
ว่าเอฟเฟกต์ไหมแต่จริงๆผมคิดว่าฝุ่นเนี่ยมันมีมานานแล้ว
เออ
แต่แค่ช่วงเร็วๆเนี้ยเราเห็นกับตาของเราจริงๆก่อนหน้านี้ประมาณ3-4เดือนผมเคยเห็น
เออ
เพราะว่าผมอยู่บนตึกใช่ไหมครับเวลาผมมองไปผมก็เฮ้ยนี่มันหมอกหรืออะไรมันอ่ะแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็หายไปแต่ช่วงหลังเนี่ยมันอยู่นาน แล้วคนก็เริ่มสังเกตแล้วก็สามารถเห็นได้ด้วยตาตัวเอง ก็ต้องช่วยกันครับ ผมว่าคนเดียวเอาก็ไม่อยู่หรอกก็ต้องทุกคนช่วยกันแล้วก็รถต่างๆที่ปล่อยควันอะไรที่ทำลายสภาพอากาศหลายๆอย่างก็ต้องหยุดใช้ใช่แต่สำหรับคุณแม่เองยังไม่ได้มีอะไรที่ บ่งบอกว่าเฮ้ย โดนนะจากตรงนี้ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรตรงนี้ก็พยายามให้เขาใส่หน้ากากครับ
ถ้ามันอยู่กับเรานานกว่านี้คิดจะพาหลบไปอยู่ต่างจังหวัดอื่นสักพักอะไรไหมป๊อก
<laughs>
<laughs> เออหนีหนีฝุ่นไปอยู่ต่างจังหวัด
พูดถึงว่าช่วงนี้จนถึงคลอดเนี่ยไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าเขาไปไม่ได้ใช่
ไปไหนไม่ได้เออ
ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เดี๋ยวก็ต้องมีให้พบคุณหมออีกก็เดี๋ยวลองถามคุณหมอดูว่า มัน ร้ายแรงไหมหรือว่ามีวิธีอะไรบ้างเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะว่าสุดท้ายแล้วมันโหดขนาดไหนอะไรยังไง
มีคุยกับ
ตอนนี้6เดือนกับประมาณ2อาทิตย์แล้วครับ
เดือน ใกล้แล้วนะ
วันกำหนดคลอดใช่ไหมเอ่ย
เออ
วันกำหนดคลอดคุณหมอบอกมาเป็นระยะก็คืออาทิตย์สุดท้ายของมีนา
อ่า
จนถึงอาทิตย์แรกของเมษาจะอยู่ประมาณช่วงนั้น
อ่าช่วง
ผมอยู่ครับ
อยู่
ช่วงนั้นผมต้องผม
ต้อง standby
standby
อ๋อที่ไปเล่นที่อังกฤษโอ้ยไปแค่4-5วันเองครับใช่ไปเสร็จปุ๊บก็กลับเลย
เออ เออ
ช่วงคลอดแน่ๆ
moment นั้น
ช่วงเวลานั้นน่ะ2-3อาทิตย์นั้นนะผมจะไม่ไปไหนเลย
ไม่รับงานเลยไหมคะ
รับใกล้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 ๆค่าใช้จ่ายเยอะครับผมต้องยังต้อง
เออ
ได้คุย
ทำงานอยู่
ได้มีคุยกับน้องบ้างไหมครับอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็จะแบบว่าเออ
คุยกับน้องในท้องใช่ไหมโอ้ย
เออคุย
อ่า
กันไหม
คุยตลอดคุยตลอดคุยตลอดก็ทักทายกันตลอดแล้วก็เขาก็จะแต่เขาเป็นอะไรที่ผมรู้สึกดีนะให้ความร่วมมือมากเพราะ
คุย
อืม
ว่ากับแม่เองเวลาที่แม่นอนเวลาที่แม่นอนเลยเขาจะแทบไม่กวนอะไรเลย
อืม
แต่เวลาที่แม่กินข้าวไม่ว่าจะเป็นมื้อไหนก็ตามเนี่ยพอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยมาละ
อ่า
กระดิกละทักละหรือบางทีผมไปคุยด้วยใกล้ๆอย่างเงี้ยผมทักทายเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะมี กระดุกกระดิกอะไรอย่างงี้บ้างซึ่งช่วงหลังก็กระดิกแรงขึ้นมากอาจจะเป็นที่ไซส์ของตัวเขาสองคนเนี่ยใหญ่มากแต่ผมเห็นกี้แล้วผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากเพราะว่าด้วยแขนขาเขาเล็กมากเลยแล้วอยู่ดีก็มีปุ้งออกมาแล้วก็เดินเหมือนแมวน้ำหรือเหมือนตัวอะไรที่แบบว่าน่าเอ็นดูครับ
คน เล็ก เวลาดิ้นเลย
ชายหญิงครับ
อืม
ใช่
ตั้งชื่อไว้ยังคะ
คิดชื่อไว้คร่าวๆไว้
ชื่อนี่คิดไว้คร่าวๆครับแต่ยังไม่ได้เคาะเป๊ะๆ
อืม
ก็มีหลายชื่อเหมือนกันไปเสนอคุณพ่อก็มีคุณพ่อก็มีแบบเอ้ยอันนี้เหรออันนี้มันแบบทำไมมันดูโบราณจังเลยหรือว่า
ยังไม่ผ่าน เออ
อะไรแบบนี้ก็ช่วยๆกันคิดอยู่
อ่า
ก็น่าจะได้ชื่อเล่นชื่อจริงก่อน
นะ
น้องคลอดแน่นอน
นะ
ยังไม่เพราะว่าเรายังไม่ได้เคาะกันจริงๆครับชื่อมันค่อนข้าง
เยอะเนี่ย
ประมาณ8ชื่อได้ เราก็แบบเออเอาที่แบบว่าที่เรา happy แล้วก็คุณพ่อคุณแม่โอเคด้วย
ที่บอกค่ะข้อนี้คือมีดูเลิกยังไงไหมคะ
เลิกนี่จริงๆเหรอผมต้องให้คุณแม่ครับเป็นคนเคาะเพราะว่าเอายอมรับเลยผมไม่ใช่สายนี้แล้วก็เราไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ แต่กำหนดผ่าเนี่ยเขาผ่าแน่นอนเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าโอเควันนี้นะหรือวันโน้นนะแต่ก็ต้องให้คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ ดูให้หรืออย่างนี้เพราะว่าเอาตามสบายใจของผู้ใหญ่ดีกว่าเราอะไรก็ได้ได้หมดแค่นี้ก็ happy มากครับ
โอเคนะโอเคขอบคุณครับป๊อก
โอเคขอบคุณครับผม ครับ